จะไม่ให้น้อยใจได้ไงอะ ชอบทำตัวให้เป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา เวลานั้นมีปัญหาก็ไม่ยอมบอก เวลานั้นคือทักมากวน บางทีก็คือไม่รู้ตัวเองเลย จะไม่ให้โกรธได้ไงอะทุกคน จริงไหม แล้วเวลานั้นก็พูดจังเลย พูดจังเลยว่า เอ้ยแบบ รอผมแป๊บนึงนะพี่รัน คือแบบปวดหัวมากทุกคน ก็แบบ คือมันน่าหงุดหงิดอะ เข้าใจปะ น้องชายตัวแสบอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทุกคนว่าทำไมเราต้องหงุดหงิดนะ คือแบบ โอ้ยอยากจะบ้าตายกับน้องตัวเองอะทุกคน อันนี้คือเราไปไหนไม่ได้เลยนะในเกมอะ คือบางทีไม่ตอบแชทแล้วมันน่าหงุดหงิดเว้ย คือทักมาตั้งแต่เช้ามาตอบตอนสุดท้าย คือแบบมันน่าหงุดหงิดมันน่าโมโหอะ เข้าใจปะ มันน่าโมโหมากทุกคน ไม่รอดแน่เลยอะ เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ไม่รอด ไม่ต้องมาทักเฟซมาเลย คืองอนของจริง เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย ใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ช่วยหน่อยเถอะ ช่วยเราหน่อย ใครก็ได้ ช่วยเราหน่อย คือแบบโดนศัตรูดักบางทีก็คือถ้าเกิดมีสัญญาณอย่างนั้นนะ ถ้าไม่อยู่กับเพื่อนโอกาสตายสูงมากทุกคน เออเออขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ช่วยด้วย
คือพยายามไปกับเพื่อนนะทุกคนแนะนำนะ ถ้าทำภารกิจอะพยายามไปกับเพื่อน ถ้าไปคนเดียวไม่รอดนะ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
เพื่อนอยู่ตรงไหน
ช่วยด้วย
<laughs> ชิบหายแล้วไง โอ้ เกือบไปแล้วทุกคน ตอนนี้เพื่อนไปช่วยนะ ตอนนี้ที่สำคัญก็คือนี่นะทุกคน จะต้องรีบให้เสร็จนะ ต้องคอยดูนะว่ามันขึ้นแดงเมื่อไหร่นะ แล้วก็รีบหนีเลยนะ เราต้องระวังศัตรูนะทุกคนในตอนนี้นะ เอา เอามือเฉยเลย เราโดนเมินนะทุกคน ที่สำคัญกว่าคือต้องเอาให้ได้นะ ตรงไหนเอออยู่ตรงไหน เตรียมชิ่งเลยนะทุกคน จะรอดไหมจะรอดไหมเอ่ย อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเออ ได้แล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลังไปช่วยใจเย็น เออ เร็วเร็วรีบไปเร็ว ชิบหายของสิ ใครก็ได้ช่วยที
ช่วยด้วย
เร็ว ใครก็ได้ช่วยก่อน ช่วยเราหน่อย ช่วยเราหน่อยนะ ช่วยเราหน่อย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ที่สำคัญคือภารกิจเราต้อง ชิบหาย อย่า จบในชีวิต เพื่อนอย่าไป
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
เออ ไปเร็ว ตรงไหนบ้างภารกิจที่ยังไม่ทำ หัวใจแบบตึกตักตึกตักมากเลยแต่ไม่รอดอะ
ช่วยด้วย